วันนี้เวลา 16:51 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลเอกหม่อมเจ้าเฉลิมศึก ยุคล เสด็จแทนพระองค์ ไปในการพระราชพิธีสงกรานต์ พุทธศักราช 2566 ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในพระบรมมหาราชวัง โอกาสนี้พลอากาศโท ภักดี แสง-ชูโต รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองการพระราชพิธี ทูลรายงานเครื่องราชสักการะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชอุทิศให้กระทรวงมหาดไทย เชิญไปถวายเป็นพุทธบูชาปูชนียสถานต่างๆ แล้วเสด็จเข้าพระอุโบสถ ทรงพระสุหร่ายฉีดสรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกย์ พระพุทธเลิศหล้านภาไลย ทรงจุดธูปเทียนถวายนมัสการ แล้วเสด็จไปทรงสรงน้ำปูชนียวัตถุตามเจดียสถานภายในวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ประกอบด้วย หอพระคันธารราฐ หอพระราชกรมานุสรณ์ หอพระราชพงศานุสรณ์ พระศรีรัตนเจดีย์ พระมณฑป จรนำปราสาทพระเทพบิดร ต้นนิโครธ พระวิหารยอด หอมณเฑียรธรรม จากนั้นเสด็จเข้าหอพระนาค ทรงจุดธูปเทียนถวายราชสักการะ พระบรมอัฐิ พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว พระอัฐิ สมเด็จพระบวรราชเจ้าสี่พระองค์ ทรงพระสุหร่ายสรงพระบรมอัฐิและพระอัฐิ แล้วทรงทอดผ้าคู่พระสงฆ์ห้ารูปสดับปกรณ์ แล้วทรงทอดผ้าคู่สำหรับพระอัฐิพระราชวงศ์ 40 คู่ พระสงฆ์สดับปกรณ์จนครบ 40 รูป ทรงกรวดน้ำ พระสงฆ์ถวายอนุโมทนา ถวายอดิเรก วันนี้เวลา 7 นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เจ้าพนักงานนิมนต์พระสงฆ์ 50 รูป เข้าไปรับพระราชทานอาหารบิณฑบาตในการบำเพ็ญพระราชกุศล เนื่องในพระราชพิธีสงกรานต์ พุทธศักราช 2566 ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในพระบรมมหาราชวัง โดยมีท่านหญิงศรีสว่างวงศ์ บุญจิตราดุล ทรงเป็นประธานในพิธีตักบาตรพระสงฆ์ นำโดยพระโสภณวชิราภรณ์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร และพระสงฆ์จากวัดต่างๆ ได้แก่ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ ราชวรมหาวิหาร และวัดสุทัศน์เทพวราราม ราชวรมหาวิหาร ทั้งนี้เทศกาลสงกรานต์เป็นประเพณีที่สืบทอดมาแต่โบราณ เดิมกำหนดโดยการคำนวณทางดาราศาสตร์ แต่ปัจจุบันระบุเป็นวันที่แน่นอน คือระหว่างวันที่ 13 ถึง 15 เมษายนของทุกปี ถือเป็นวันขึ้นปีใหม่ไทย และเริ่มปีปฏิทินของไทย โดยพุทธศาสนิกชนชาวไทยจะมีการทำบุญตักบาตร สรงน้ำพระ และรดน้ำขอพรผู้ใหญ่ เพื่อความเป็นสิริมงคล อีกทั้งเป็นการอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมอันดีงาม